ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ตอน หลวงปู่สวงมาให้เลขแบบพิสดาร ต่อจากในคลิปที่แล้วที่พี่พิมลมองเห็นต้นธูปที่อยู่ทางด้านหลังบ้านเกิดมีอาการขมวดกันจนเห็นเป็นตัวเลข เรามารับฟังพี่พิมล เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นกันต่อเลยครับ
แต่ก็อยู่มาอยู่มาอยู่มา อ่าที่บ้านดิฉันนะคะหลังบ้านเนี่ยมันจะเป็นทุ่งนากว้างๆแล้วก็มันจะเป็นไอ้ต้นหญ้ามันเป็น ต้นธูปนะคะต้นธูปต้นสูงๆใบยาวๆอ่ะ
อืม อืม
นั่นแหละ ก็จะชอบไปนั่งเพราะว่าทางนี้อากาศมันร้อนเหลือเกินทีนี้ก็ไปไปนั่งอยู่หลังบ้าน
อืม
ลมมันพัดแรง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  ก็คิดถึงนั่นแหละคิด โอ้ ไอ้นั่นน่ะก็ขอบคุณนะแล้วก็ทำบุญตักบาตรให้ท่านก็ด้วยที่ว่าอะไรอ่ะ ปลาปลาปลาช่อนปลาช่อนแห้งนะว่านะเป็นปลาช่อนเค็มที่ทอดแล้วก็น้ำหวาน
อืมอืม อืม
น้ำหวานน้ำตาลสดอาจจะใส่บาตรแล้วออกชื่อให้ท่าน
อืม
แล้วก็ มันก็อยู่มาสักประมาณสัก เอ่อ เดือนกว่าๆได้มั้งก็ ไปยืนอยู่หลังบ้านลมมันก็พัดแรง ทีนี้ไอ้ใบธูปอ่ะใบธูปอ่ะใบต้นธูปอ่ะมันเป็นหญ้าที่มาเป็นดอกอ่ะคุณคุณหนูรู้จักนะ
ครับ ครับ
อ่า ทีนี้มันเป็นใบยาวๆใบยาวๆที่ก็ยืนมองมองมอง ขนาดลมมันพัดแรงนะคุณเชื่อไหมอ่ะใบมันอ่ะนะ มันไปติดค้างกันอยู่เป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ด
หืม
เจ็ด เป็นเลขเจ็ดอาราบิกอะนะ
เนอะ
เป็นเลข เป็นเลขเจ็ดปั๊บแล้วก็ตัวที่สองคือเลขสอง
อ๋อ
เจ็ดแล้วก็สองแล้วยืนดู โอ้อะไรน่ะ
เป็นชัด
จะเป็นไปได้ยังไง
ชัดเลยเหรอชัดเลยเหรอ
คะ ชัดเป๊ะเลยตัวใหญ่โตแล้วก็แบบว่ามันอะไรลมลมแรงขนาดนี้มันมันก็ไม่หลุดนะใบมันก็ยังเกี่ยวกันอยู่อย่างนั้น เป็นเจ็ดสองก็เลยโทรไปบอกน้องๆว่า หวยงวดนี้มันจะมีเจ็ดสองคอยคอยดูสิ ใจเราก็คิดว่าหลวงปู่นี่หลวงปู่ให้หนูไหมอ่ะ ก็ยังไม่ซื้อคุณเชื่อไหมอ่ะ
อืม
ไม่ซื้อก็ก็หวยที่มันออกงวดที่ว่าเจ็ดสองเจ็ดอ่ะ อันแหละเมื่อไม่กี่งวดเนี่ย
อืม
อ่าเอาเสร็จไปประมาณสิบกว่าวันเราก็ไหว้พระสวดมนต์อยู่นั่นทำบุญตักบาตรให้ ปรากฏว่า อยู่มา หลายวันก็ยังยืนมองอยู่เอ้าทำไมเลขเจ็ดสองนั้นยังอยู่อะวะ ทีนี้ก็เลยบอกน้องก็ โทรไปบอกน้องน้องงวดนี้นะ เจ็ดสองมันยังอยู่อีกแต่ไม่รู้ว่ามันจะเจ็ดสองอะไร ความที่ว่ามันตื้อเราแทนที่ว่าจะซื้อเออนะเจ็ดสองล่างเจ็ดสองบนอะไรไม่ซื้อเลย
อืม
ขอดูก่อน ขอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเอาพออีกงวดหนึ่งออกติดกันที่เป็นแปดเจ็ดสอง นั่นคือครั้งที่สองที่เราโอ้
อืม
นี่เจอของจริงแล้วเพราะว่า
อืม
ฟังดูเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาที่ ฟังในคลิปคุณก็เลยว่า แต่อันนี้เราเป็นคนที่ว่าเงินมันมันลำบากยากเป็นเย็นอยู่ในเวลานี้ก็เลย
อืม
ขอลาภอย่างเดียวขอลาภแล้วก็ฟังครูอ้อยอะไรที่ว่าที่คลิปที่คุณบอกว่าคุณครูคนนั้นขอขอได้จนงง เว้นไปได้เหรอแต่นี่เราเจอแล้วสามสามสี่ครั้ง
<chuckles> อืม อืม
แล้วก็อยู่ต่อมาต่อมาต่อมา ไอ้เลขเจ็ดสองนั้นมันเปลี่ยนนะก็จะไปนั่งดูต้นต้นธูปนั้นอยู่อยู่บ่อยๆก็ดูอยู่ทีนี้คุณว่าเป็นอะไร
เนอะ อืม อืม
อะไรอะนั่นมันเลขสามห้า
อืม
จากเจ็ดสองมันเปลี่ยนเป็นสามใหญ่โตแล้วก็เลขห้า
อืม
ก็บอกเด็กใกล้ๆบ้านเนี่ย นี่มาดูสินะ ดูที่จะดูเป็นเลขอะไร มันบอกดูไม่เห็นละตาเอ้า
เหรอ
จริงเหรอบอกดูไม่เห็นว่ะ เออแล้วเราจะซื้ออะไรอะว่าก็คิดอยู่ในใจนะก็ยังไม่ซื้ออีกแต่ว่าก็บอกน้องก็ไปอีกว่า เธอไปซื้อเลยอะไรก็ได้ที่ติดสามห้า อะไรที่หวยมันจะขึ้นห้าสามศูนย์
อืม
เอาไปไปได้เหรอ คิด เอ้าเราเหมือนกับคนบ้าไปแล้วทีนี้ว่า เสร็จแล้วก็แล้วไปอีก ก็มาเมื่อไม่กี่วันที่ว่าน้องผู้ชายคนนั้นที่เขาเล่าในคลิปของคุณนั่นแหละที่ว่าขี่ นั่งซ้อนท้ายจักรยานขึ้นบนสะพานสูงใช่ไหม
อ๋อถ้าตาบอดนั่นก็
แล้วรถมัน
ก็ตาบอดอ่ะ
ใช่รถมันตีลังกา
อืม
รถมันตีลังกาแล้วก็บอกว่า อ่าโดนท่อไอเสียทับขาแล้วก็ได้เอาน้ำมนต์ของหลวงปู่นะ
อืมอืม ครับ
มา ทีนี้ฉันก็เลยแชร์ไปให้น้องๆเลยว่าน้องดูนะ ที่พี่เจอเองสามสี่ครั้งแล้วพี่ก็ไม่เคยเจอแต่นี่มันเห็นด้วยตาเนื้อจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวเล็กมันจะเป็นตัวใหญ่แล้วมันอยู่ได้ยังไงเป็นสิบวัน สิบสี่สิบห้าวันของงวดเบอร์มันจะอยู่ติดๆอย่างนั้น ก็ น้องผู้ชายคนนั้นก็บอกใช่ไหมว่า เสร็จแล้วพอแผลเขาหายก็ไปนอนฝันว่า
อืม
มีผู้ชายแก่ๆเขียนเลขห้าสี่สี่
อืม
พอว่าเขียนเลขห้าสี่สี่ฉันก็เดินไปหลังบ้านไปดู อะไรนั่นมันสามห้ามันยังอยู่มันไม่หายไปไหน
อืม
ก็เลยถ้าน้องนี้เขียนว่าห้าสี่สี่ฉันก็เขียนไว้อีกตัวนึงว่าห้าสาม
อืม
เขียนเลยว่าห้าสาม แล้วก็โทรบอกน้องว่าไป ก็เลยซื้อกันห้าสี่สี่คุณเชื่อไหมอะโอ้ซื้อตั้งร้อย
อืม
แล้วก็เลยห้าสี่สามตั้งยี่สิบบาท
อืม
ซื้อชุดหนึ่ง แหม พอหวยออกตอนเย็น น้องๆก็บอกพี่ถูกโต๊ดกัน พี่ถูกโต๊ดกัน
อืม
พี่ถูกเท่าไหร่อะเออถูกยี่สิบบาทถูกตัวตรงแค่นี้เราก็ปลื้มใจแล้ว
อืม
นี่มันเป็นของจริงๆเหรอนะเนี่ย
ใช่ปู่นี่เรื่องหวยนี่ปู่ต้องยกให้ปู่เลย
แล้วคุณ ใช่เลยก็เลยว่าโหมันอะไรไม่เคยเห็น พระเกจิอริยสงฆ์องค์ไหนนะ กับกับกับพ่อท่านคล้ายนี่ก็ก็เคยเคยเจอเหมือนกัน
เหรอ
จะเคยเจอค่ะเคยเจอแบบว่า
เจอองค์เจอองค์เป็นๆไหม
ไม่ทันค่ะเพราะว่าเออท่านนี่เอ่อตอนนั้นท่านจะเสียแล้วคือว่า
อ๋อ
ถ้านั่งอยู่มันจะแบบว่าเหมือนกับว่ามันจะเกิดลางสังหรณ์ แล้วก็จะบอกแม่เลยแม่ซื้อหวยพ่อท่านคล้ายไปเลยนะ สามเจ็ดห้าแม่ซื้อเลยงวดนี้ เคบอกว่ารู้ได้ยังไงอ่ะบอกแม่ซื้อสิซื้อสิ ซื้อไปเลย ก็ซื้อนะสักยี่สิบบาท คนคิดดู ไปตลาดได้ยินเขาคุยกัน หวยมันออกอะไรสามเจ็ดห้าเจ็ดห้าสาม เอา
อืม
ก็เห็นเราเห็นไหมอะแม่ตอนนั้น แต่ไอ้เรื่องสามเจ็ดห้านี้มันมันหลายปีมาแล้วนะคะแล้วก็วันไหนที่ว่าเขาจะส่งน้ำท่านเนี่ยถ้ามีคนทางฉวางเขาบอกอาจจะบอกแม่เลยแม่วันไหนที่เขาส่งน้ำพระท่านคล้ายนะแม่จำวันที่ไว้นะถ้าแม่ซื้อเลขล่างไปเลย
อืม
วันนั้นก็บังเอิญอีกก็ถูกอีกก็เลยมันจะติดอยู่ในใจด้วยว่า อ๋อเนี่ยพระสงฆ์ที่เขาอย่างนี้ที่เรารักเรานับถือเราศรัทธา มันจะมีจริงๆอภินิหาร ก็อย่างหลวงปู่เนี่ยคือว่าอย่างที่สุดเลย
ใช่
ก็ทีนี้ก็เลยตอนนี้ตาน่ะมันไม่ดีทั้งสองข้าง
อืม
ไปหาหมอหมอนึงก็ตรวจข้างว่าเป็นอย่างนี้อีกคนอีกหมอนึงก็บอกว่าเป็นอย่างนี้
อ่า
นั่นเราก็ไม่สบายใจเพราะว่าตามันจะมืดมืดลงไป มันมืดลงมากกว่าเมื่อก่อน
อืม
ก็ไปผ่าต้อกระจกมาแล้วก็อีกข้างมันก็เป็นก็เลยคิดว่า น้องเขาโดน ไฟขนาดนี้เขาบอกว่าหายเอาน้ำลดเย็นเหมือนกับน้ำแข็งก็เลยบอกว่า
อืม
ปู่ถ้าว่าลูกโชคดีวันนี้ลูกจะไปหาหมอขอให้ลูกเจอหมอที่ก็ตรวจแม่นแล้วก็ให้ง่ายที่สุด ก็เมื่อวานน่ะไปหาหมอแล้วก็กลับมาแล้วก็นั่นแหละไม่ได้โทรหาคุณ
อืม
เลยไปเจอหมอเขาก็ตรวจให้แม่นแล้วก็นัดวันผ่าเลย
เนอะ
เขาก็เขาบอกว่า คุณไม่ได้เป็นต้อหินนะเป็นแต่เพียงต้อกระจก เอาละหมอจะจัดการให้ อ่า วันอังคารวันพุธนี้วันอังคารนี้ให้ไปโรงพยาบาลในวัดนินแล้วก็
อืม อืม
วันพุธนี้ผ่าเข้าห้องผ่าตัดเลย
อืม
กลับมาก็ดีใจมากว่าในใจก็คิดว่าอยากอยากได้น้ำมนต์ของท่านอยากได้องค์ของท่านทีนี้ไอ้การส่งการสื่อสารไอ้เราก็อยู่นคร ไอ้นนอยู่อีสานไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยคิดถึงคุณอู
เขาส่งได้อยู่แล้วฮะ ได้ได้จดได้จดเบอร์ไปยังฮะ
ค่ะ เบอร์ ไม่ค่ะเบอร์เบอร์ที่ว่าเขามีให้เช่าใช่ไหมคะ
ที่น้ำมนต์นะฮะ ฮะจดจดเบอร์ไว้สิฮะจดเบอร์ไว้
ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสองห้า
หกสองห้า
สามแปดห้าเก้า
สามแปดห้าเก้า
เขาบอกเขาบอกว่าขออนุเคราะห์หน่อยจากเอ่อคุณอูช่องท่องตำนานเมกาบาลีชัย
ค่ะค่ะขออนุเคราะห์
บอกบอกเขาแบบนี้ ครับ
ค่ะ แล้วแล้วองค์รูปรูปของท่านนะคะ
เออเดี๋ยวทางนี้คุณคุณแอนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดส่งเป็นเหรียญหลวงปู่สวง เอ่อรุ่นอะไรนะแอน
ค่ะ
เป็นรูปใบโพรุ่นรู้สึกว่าเป็นรุ่นอะไรเอ่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วอ่าฮะ
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับ
แล้ว จะได้ร่วมทำบุญ
เอ่อไม่ต้องครับเออไปใส่บาตรแล้วให้หลวงปู่อุทิศให้หลวงปู่สวงนึกในใจบอกหลวงปู่สวงนะฮะ
โอ้สาธุ สาธุค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ทำบุญให้ปู่ไปนะ
ค่ะ
ที่ไหนที่ไหนก็ได้
พอดีลูกสาวอะค่ะคือว่าที่ต้องการเหรียญน่ะเขาก็ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่คนเดียว
อื ม
เออ
อืม
ทีนี้ก็อยากจะ เราก็เห็นแล้วด้วยความศรัทธาของเราลูกสาวเขาก็จะเดินทางนี้ แต่เขาต้องทำงานไม่ค่อยได้ไปหรอกเพราะว่างานมัน
อืม อืมอืมอืม
เต็มที่มันติดพันนะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยอยากให้เขาได้ติดตัวไว้เพราะว่าต้องใช้รถยนต์
ครับ อืม
กลัวจังเลยค่ะกลัวเดี๋ยวนี้เพราะมันมิจฉาชีพอะไรไม่รู้เยอะแยะ
ใช่ใช่ เอ่อผมจะส่งไปให้สององค์แล้วกัน นะ
ขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวที่ว่าจะจะสร้างอะไรคะ
อ่า ครับ
เอ่อ
อ่า
กระเบื้องกระเบื้องสร้าง
อ๋อให้กับหลวงปู่เทพ อ่า
อ๋อ
เป็นปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องพื้นเอ่อสำนักสงฆ์ ของหลวงปู่เทพนะ
อ๋อค่ะ อ่าท่านจดของคุณนั้นเอาไว้คุณอะไรนะเอ่อ
อาจารย์แก้ว
จันในอะไรควรควรคำนึงอะไรนะคะ
อ่าอ่าอ่าอาจารย์แก้วอ่า
อ่า เอ่อค่ะนั่นแหละว่าคือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ได้เอ่อ ทำบุญไปด้วยจะได้ร่วมบุญไปด้วย
อ่า ครับเอาเอาที่เราไม่ลำบากเอาอย่าไปนั่นเราเอาตามใจ ศรัทธากำลังของเราที่เราไม่ลำบาก
อ๋อค่ะค่ะค่ะเอาตามกำลังค่ะ
อืม ครับ
เห็นแล้วคือพอพออ่านตรงโน้นตรงนี้ที่ใน
ครับ
คลิปของคุณนะว่า
ครับผม
โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆเลย
ครับ
แล้ววันนั้นยังนั่งดูอยู่ที่ว่าท่านท่านบอกเล่าให้น้องๆเขาฟังนะกลัวเขาจะไม่เชื่อบอกว่า
อืม
เราจะรู้ไหมมีผ้าอะไรที่บอกแก้ผ้าอาจจะถ่ายจะอะไรเขาก็ทำอย่างนั้นเนี่ยคือเขาไม่มีตัวตนอะไรเลยคือที่สุดเราไม่เคย
อืม แกสละหมดทุกอย่างแล้วแกไม่สนใจเลย
ใช่ แล้วก็ที่ว่าติดใจประทับใจที่สุดครั้งแรกที่อ่านเลยก็ที่ว่าท่านเอาเงินใส่ถุงแล้วเอาให้คนขับรถกลับแล้วก็เอาไปทิ้ง
อืม
ตั้งเป็นเท่าไหร่อ่ะเงินนั้น
สี่หมื่น
ที่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ว่าจะฆ่าตัวตายอ่ะ
ใช่ เงินสี่หมื่น
แล้วเดินมาเจอ
ครับ
โอ้ฉันว่าแม่โอ้สาธุสาธุสาธุแต่เนี่ยในใจนะคะคิดเหมือนที่คุณอู๋ว่าเราคงจะเคยมี
บุญสัมพันธ์
มีบุญบ้าง
มีบุญสัมพันธ์กันนะถึงได้เจอกับหลวงปู่นะ
ใช่แล้วก็เจอทางไหนไม่ว่าแล้วมาเจอเหตุการณ์ปัจจุบันไปอีสานไปอะไรต่อไม่อะไรช่วงที่ทำงานทำไมเราไม่รู้เรื่องเลย
เขาเคยไปอีสานเหมือนกันเหรอ
ก็เวลาเอ่อเจ้านายเขาย้ายเนี่ยนะไปทางโน้นไปไปเรื่อย
ทอมเกี่ยวกับอะไรฮะตอนนั้น
ก็อยู่ป่าไม้ค่ะอยู่ป่าไม้
อ๋อ
อยู่ป่าไม้เขตนครนี่แหละแต่ว่าพอย้าย
อืม อ๋อ
เกษียณออกมาคือว่า มันก็ อะไรอะไรมันก็จะนั่นไปหมด
อืม
แล้ว อะไรที่ว่าพระที่ว่าไปตกเครื่องบินน่ะเอ่อหลายหลายรูปอ่ะ
อืมอืม
ตรงนั้นก็ยังเคยอุตส่าห์ได้ได้ขึ้นไปกราบ เชียงเชียงใหม่เชียงรายอะไรต่อไม่อะไรก็จะไปอยู่ไปแล้วก็จะแวะวัดนั่นแหละทีนี้ก็ยังไงยังไงก็กราบขอบพระคุณคุณเลยนะคะ
ครับผม
คุณแอนด้วย คือว่าเท่ากับว่า ฉันคิดอยู่ในใจว่ามัน โชคดีแล้วนะเพราะว่าคิดอยู่ว่าไม่รู้จะโทรไปหาใครดีแล้วก็ แล้วก็จะส่งมา เออเราก็
เดี๋ยวผมจะส่งเหรียญเนี่ยให้ทั้งสองเหรียญแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาเศษจีวรของหลวงปู่ชิ้นเล็กๆ เออเวลา
อู้สาธุ
เวลาที่เราไปเลี่ยม แล้วก็แปะไว้ด้านหลัง
สาธุค่ะ
แต่ว่าเวลาไปเลี่ยม
เรื่องอย่างนี้
ไปเลี่ยมเราต้องยืนเฝ้านะ
ค่ะ
อืมแล้วนี่ก็
เอาค่ะใช่ใช่ใช่ แต่ฉันเชื่อเรื่องนี้นะคะ ที่ฉันเชื่อเรื่องนี้เพราะว่าฉันเคยคิดว่า
อืม
อยากจะเห็นจงอางที่ว่าตัวใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็จะสวดวิรูปักเขอยู่เป็นประจำเสร็จแล้วพอวันนั้นคิดว่าแดดมันก็ส่องมาอย่าง เช้าสักประมาณ สามโมงเช้าเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าหลังบ้านอ่ะมัน เป็นสีทองยืนตัวสุดแขนเลย
อือหือ
แล้วลมพัดแล้วหมามันก็เห่าไอ้ฉันได้ยินเสียงหมาเขาก็วิ่งออกจากบ้านไปดู เนี่ยลูกสาวเธอมาดูอะไรมาดูอะไรเอาวิรูปักเขมาดูเอาบทวิรูปักเขคุณเชื่อไหมว่าแสงอาทิตย์ก็ส่องแล้วก็ งูตัวนั้นใหญ่แล้วเอาหัวน่ะส่ายไปมา แล้วสีทองกับแสงอาทิตย์ส่องแล้วมันโอ้ตายแล้วไม่เคยเห็นบอกนี่ลูกมาดูอะไรเสีย จากในใจเราที่ว่าขอเห็นสักครั้ง ตอนนี้มันมีความเชื่อเรื่องนี้มันมากใครก็บอกว่าเรา ป้าเชยไม่เอาไม่รู้ไม่สนใจ
ใช่ ถ้าไม่ไม่เจอกับตัวเองเนี่ยเขาไม่มีใครเชื่อหรอก
ใช่อ่าทีนี้ก็เลยสามสี่คนพี่น้องคุณเชื่อไหมว่า
อืม
เราก็เป็นคนโชคดีพอสมควรแต่เราไม่ได้เป็นคนรวย เราเป็นครอบครัวที่ลำบากมาแต่ก็เราได้เดินมาทางนี้ได้สร้างบุญ
อืม
บอกน้องชายว่าตัวเองเตรียมตัวเลยนะเราอยากไปวัดไพรพัฒนา
อืม ไปไหนนะฮะ
อยากไปกราบสรีระ
ต้องได้ไปแน่
สาธุ บอกน้องว่าเตรียมตัวเลย เราไปกันนะ
ไปแล้วขากลับอาจจะได้มีชีวิตใหม่ที่มันดีกว่าเก่า
อันที่อยู่ตอนนี้คือว่าอายุก็เยอะแล้วแต่ก็ไม่ไม่อะไรไม่อีนังขังขอบอะไรแล้ว สิ่งที่ห่วงอยู่มันล่อแหลมเพราะว่าฉัน จะป่วยบ่อยตอนนี้ไม่ทราบเป็นยังไง
อืม
ก็ห่วงลูกเพราะเขายังไม่มีครอบครัวเขาเป็นคนตัวคนเดียว
แล้วเป็นอะไรบ้างนอกจากเป็นตาแล้วมีเป็นอะไรบ้าง
มันจะปวดหัวมันจะปวดหัวอยู่บ่อยเพราะเป็นเด็กเป็นคนที่
เออความความดัน ความดันวัด
ไม่เป็นความความดันปกตินะ
อืม
แล้วก็แต่ว่ามันเป็นคนที่เป็นไมเกรนมาตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กๆมัน
อ๋อ
เป็นสุขภาพไม่ดีแล้วก็อยู่ต่อมาต่อมาช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัวสุขภาพมันดีมากเลย ตอนนี้ อีกแล้ว มันจะอันโน้นอันนี้ทีนี้อยู่อยู่บ้านคนเดียวแต่โชคดีที่ว่าจะมีเด็กๆที่หน้าบ้าน เขาจะช่วยดูแลเขาจะช่วยดูแลไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยเวลาไหนก็แล้วแต่
อื ม
มันก็เหมือนกับบุญสัมพันธ์ ยังไงยังไงก็ขอไปกราบ สรีระท่าน
อืมครับ ก็อย่าอย่าลืมว่าเวลาถ้าเราไปนะถ้าไปจริงๆเนี่ย เวลาจะขึ้นไปกราบหลวงปู่
ค่ะ
เราอย่าขึ้นกระไดตรงด้านที่ตรงไปที่ว่าเราเดินปุ๊บไปเจอกระได
ค่ะ
เราไปอีกด้านซ้ายด้านซ้าย
ค่ะ
ขึ้นทางด้านซ้ายแล้วก่อนที่ทางขึ้นด้านซ้ายนี่จะมีอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เราล้างมือล้างไม้เราล้างหน้าเราให้สะอาดแล้วก็ขึ้นไปไหว้ปู่
อ๋อค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
อืม
นี่แสดงว่าปู่ ในใจก็คิดอยู่อย่างหนึ่งนะว่า นี่องค์ท่านก็ไม่อยู่แล้วเราก็ยังรบกวนกันอยู่นั่น
อืม ปู่ช่วยปู่ช่วยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ถ้าศรัทธาปู่สักอย่าง
สาธุสาธุ
ตราบใดที่เรายังมีบุญสัมพันธ์และยังมีความศรัทธาต่อหลวงปู่สวงอยู่ขอให้เชื่อในหลวงปู่ว่าท่านจะไม่ทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวอย่างแน่นอน แล้วสักวันหนึ่ง คุณพิมล จะได้ไปกราบสรีระหลวงปู่ได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้เพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลา หากทุกคนมีความศรัทธาหลวงปู่จริงขอให้ทุกคนมั่นใจและเชื่อมั่นในองค์หลวงปู่สวงแล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ